สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปนี้จะเป็นคำทำนายของชาวราศีมังกรกับชาวลัคนามังกรในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ ก็ท่านใดก็ตามที่เข้ามาดูดวงในคลิปนี้นะคะ ขอความกรุณาช่วยกด Subscribe ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์แทนค่าครูให้ด้วยนะคะ โอเค วันนี้นะคะ เราจะใช้ไพ่3ชุดในการทำนายคือไพ่ภูมิปัญญาโบราณ ภูมิปัญญาโบราณค่ะชุดนี้ แล้วก็ไพ่เทพนิยายทำนายรัก แล้วก็ไพ่ Romance Angel หรือไพ่นางฟ้าโรแมนติกนะคะ ก็วันนี้นะคะจะเปิดดวงท่านด้วยไพ่ชุดนี้ก่อนนะคะ ไพ่ภูมิปัญญาโบราณค่ะ อู้ กงล้อมหาสมบัติ โอ้ ตายละ โดนจับแน่เลยอะ เสือ ใครจะมาจับ โอ้ นี่คือไพ่เทวดาประจำตัวนะคะ The Watcher เขาเรียกว่า สโนไวท์ ซินเดอเรลล่า คืออันนี้คือไพ่เทวดาประจำตัวหรือแม่ทูลหัว มีบ้านสองหลัง หรือไม่ก็ต้องอยู่สองที่ ใน1เดือนเนี่ย คุณอาจจะเดินทางบ่อยอะ ตอนใน1เดือนเนี่ย คุณอาจจะช่วงวันที่1ถึงวันที่10เนี่ย คุณอาจจะต้องไปทำงานที่ เชียงใหม่ แล้วก็อาจจะประมาณช่วงต้นเดือนอาจจะต้องอยู่เชียงใหม่ แล้วก็ช่วงปลายเดือนอาจจะต้องลงมาติดต่องานที่กรุงเทพอะ นี่คือ นกสองรัง บ้านสองหลัง เมียสองคน ได้เหมือนกัน ชาวราศีมังกรเนี่ย บางคนอาจจะมีเมียสองคน คือรวยไง เมียน้อยอยู่บ้านที่ เขตนี้อะ เมียหลวงอยู่ทุ่งคุ เมียน้อยอยู่บางกะปิ อะไรแบบเนี้ย โอ้ นี่คือราศีมังกรค่ะ แพะภูเขา นี่คือราศีมังกรค่ะ มังกรพ่นไฟ มังกรก็เป็นตัวแทนของพญานาค งู แพะภูเขา ได้หมด ซึ่งอุปนิสัยใจคอของแพะภูเขาเนี่ย มันจะมีหลายอย่างที่เหมือนชาวราศีมังกร และอุปนิสัยของมังกรพ่นไฟที่มันบินแล้วมันก็พ่นไฟ อย่างเงี้ย มันก็มีจุดที่นิสัยเหมือนชาวราศีมังกร เขาจึงใช้การที่เขาใช้แพะมาเป็นตัวแทนราศีมังกร ไม่ใช่เพราะว่าคนราศีมังกรขนเยอะ หรือมีเขา ไม่ใช่ มันเป็นที่นิสัยของแพะที่ ไม่ธรรมดา คนราศีมังกรเป็นคนที่มีความอดทนอันดับหนึ่ง ความพยายามเป็นอันดับหนึ่ง เก่งเป็นอันดับหนึ่ง รวยเป็นอันดับหนึ่ง ยิ่งแก่ยิ่งสวย เป็นคนที่ยิ่งแก่ยิ่งสวย ตอนสาวๆไม่ค่อยสวย แต่ ราศีมังกรเป็นราศีที่ยิ่งแก่ยิ่งสวย ดูได้จากอาภัสราหงสกุล ยิ่งแก่ยิ่งสวย แก่แล้วก็ยังสวย ฉัตรชัยเป่งพาณิชย์ ราศีมังกร นกสินใจ ฉัตรชัย ราศีมังกร อาภัสราเกิด 16 มกรานะ คลิปนี้ก็จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 มกราจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ค่ะ คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 มกราจนถึง 15 กุมภาสามารถใช้ดูได้ทั้งลัคนามังกรและราศีมังกร ในส่วนของลัคนาก็ใช้โปรแกรมผูกดวงไทย โปรแกรมโหราศาสตร์ไทยนะคะ ดูโหลดจาก Google Play Store ก็ได้ค่ะ พิมพ์คำว่าผูกดวงไทย เข้าไปที่แอป Google Play Store พิมพ์คำว่าผูกดวงไทยก็โหลดมาแล้วก็ดู ลัคนาจะใช้วันเดือนปีเวลา ต้องใช้เวลาเกิดด้วยนะคะ นก น่าจะได้แฟนรวยอ่ะ เผลอๆได้แฟนเป็นคนต่างชาติด้วยนะเนี่ย โอ้ มีนกฮูกนะ วางแผนนะ มี planning นี่ก็นกฮูกอ่ะ ฉลาด นกฮูกเป็นสัตว์ที่ฉลาด ร้องไห้ มีความซึมเศร้าซ่อนอยู่ มีจัสติกด้วย แต่เป็นคนรักความยุติธรรม แล้วก็6เหรียญ นั่นแปลว่า เป็นคนชอบทำบุญ ทีนี้นะคะ เราจะมาดูไพ่เทพนิยายทำนายรักว่า ในกองนี้จะมีผู้หญิงมาดูมากกว่าผู้ชายไหม ในความรู้สึกเอ๋อะส่วนใหญ่อะ ผู้หญิงจะชอบดูดวงมากกว่าผู้ชายนะคะ เอ๋จะเลือก5ใบนะคะ จะดูใน5ใบนี้เอ๋จะดูว่าผู้ชายจะเข้ามาดูเยอะไหม ผู้หญิงนะคะ นางเงือก ผู้หญิง แม่มด มีแม่มดแล้วก็มี เจ้าหญิงกับรถฟักทองนะคะซินเดอเรลล่า มีผู้ชายกับมีผู้ชายอกหักนะคะมาดูเหมือนกัน คลิปเนี้ยผู้หญิงจะเข้ามาดูเยอะกว่าผู้ชายอะค่ะ ผู้หญิงที่เข้ามาดูนะ ก็มีทั้งเนี่ยผู้หญิงอกหักผู้ชายอกหักรักเขาข้างเดียวข้าวเหนียวนึ่งนะคะพอน้ำมาไม่ถึงดอกบัวก็แห้งเหี่ยวตายแล้วก็มี ซินเดอเรลล่า ฉันอ่อยผู้ชายฉันทิ้งรองเท้าแก้วของนางฟ้าแม่ทูนหัวนะคะอันนี้นะคะนี่คือนางฟ้าแม่ทูนหัวนะคะนางฟ้าแม่ทูนหัวก็เสกรถฟักทองแล้วก็ทำแบบประมาณรองเท้าแก้วนะคะให้ซินเดอเรลล่าซินเดอเรลล่าก็อ่อยผู้ชายก็คือทิ้งเอาไว้เนี่ยอ่อยผู้ชายจะจับคนรวยแล้วก็มีอีแม่มดนี่คืออีแม่มดนะคะนี่คืออีแม่มด ส่วนเนี่ยคือน้องสาวที่อิจฉาพี่สาวค่ะน้องสาวขี้อิจฉา นี่คือนางเงือก รักเขาข้างเดียวรักคนที่อยู่ไกลรักคนต่างชาติรักคนต่างภาษาคนที่เข้ามาดูในกองนี้เนี่ยนะจะมีคนที่แบบมีแฟนเป็นคนต่างชาติค่ะ คนที่แบบ รักกับคนทางไกลรักนางเงือกอะหลงนี่คือนางเงือกนะคะไปช่วยชีวิตเจ้าชายไว้แล้วเจ้าชายก็ไม่รู้ว่านางเงือกเนี่ยช่วยชีวิตก็คิดว่าเจ้าหญิงอะช่วยชีวิตก็ไปรักกับเจ้าหญิงแทนนั่นก็คือว่านางเงือกก็อกหักไปมันเหมือนกับว่าคุณอะไปหลงรักคนคุณอะไปหลงรักคนที่ไม่คู่ควรกับตัวเองเขาไม่ได้เหมาะสมกับคุณ เขาไม่ได้เหมาะสมกับคุณแต่คุณก็ไปรักเขา อันนี้คืออาจจะได้แฟนเป็นคนต่างชาตินะ อันเนี้ยก็คือสวยและมีเสน่ห์แล้วก็มีน้องสาวอิจฉาเพราะนี่คือ7ดาบนั่นแปลว่าอะไรนั่นก็แปลว่าความที่คุณน่ะสวยคุณมีเสน่ห์เนี่ยมันก็ทำให้เพื่อนริษยามีเพื่อนอิจฉามีเพื่อนริษยามีคนจ้องเล่นงานมีเพื่อนที่อันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นความริษยานะ ความสวยของคุณเนี่ยมันโดดเด่นมากอะจนมีคนแอบอิจฉา แม้แต่พระจันทร์ยังต้องมองคือคุณเป็นคนที่เสน่ห์แรงมากแม้แต่พระจันทร์เนี่ยยังฉายแสงสปอตไลท์ส่งมาที่คุณความสวยของคุณนะคะแม้แต่แสงสปอตไลท์ยังส่องมา โดดเด่นเหลือเกินความริษยาเนี่ยมันมีคนแอบมองคุณด้วยความริษยา มันมีผู้หญิงอ่ะผมแดงๆอ่ะริษยาในความสวยอันเจิดจรัสของคุณ แล้วก็มีแม่มดด้วยนะคะก็คือคนที่เข้ามาดูคลิปนี้มันก็มีทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดีก็คือ ฉา แม่ม่ายก็ได้ มันก็มีแม่ม่ายนะคะมีแม่ม่ายมีมาดูอะไรแบบเนี้ย เจ้าหญิงค่ะ โอ้ เจ้าหญิง เนี่ย ฉันสวยไหมเนี่ย ฉันแต่งเต็มยศเลย ฉันจะมาจับผู้ชายรวย ส่วนนี้ก็คืออกหักนะคะ อกหัก กองเนี้ยผู้ชายเข้ามาดูก็มีค่ะ ผู้ชายที่ ไม่ค่อยจะสมหวังในความรัก ผู้ชายที่ดวงความรักไม่มี ผู้ชายที่กินแห้ว ผู้ชายที่ดวงความรักไม่แจ่มนะคะ ผู้ชายที่ดวงเรื่องความรักไม่ค่อยดีอ่ะ คือรักเขา แต่เขาไม่เอาคุณอะไรแบบเนี้ย เนี่ยคือผู้ชายอกหักค่ะ broken heart man broken heart man Cinderella อีแม่มด wish อีแม่มด มี mermaid นะคะ มีbeautiful girl beautiful girl mermaid มาดู ด้วยไพ่ภูมิปัญญาโบราณนะคะ ด้วยไพ่ภูมิปัญญาโบราณ ภาษาอังกฤษมันว่าอะไรวะ Ancient wisdom ค่ะ Ancient wisdom Ancient history นั่นแหละ ความพยายามที่คุณทำมาในอดีต บุญที่คุณเคยสร้าง บุญที่คุณเคยทำมาในอดีต จะส่งผลในเดือนกุมภาค่ะ ด้วยบุญกุศลที่คุณทำนี้ นี่คือไพ่6เหรียญ หรือ Six of Stone ก็จะเป็นรูปหินวิเศษนะคะ นี่คือรูปหินวิเศษ หินวิเศษ สิ่งนี้มันอาจจะแปลได้อีกแง่หนึ่งนะว่า คุณน่ะเป็นคนชอบทำบุญ คุณน่ะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะ ตัวคุณน่ะจะเข้าวัดทำบุญบ่อยมาก เข้าวัดทำบุญบ่อยมาก แล้วผลบุญ บุญที่คุณเคยทำอ่ะ บุญที่คุณเคยทำเนี่ย มันจะสนองให้คุณเนี่ย ถูกหวยรางวัลใหญ่ค่ะ เพราะว่าอะไร นี่คือ10เหรียญ และนี่คือกงล้อมหาสมบัติ บุญที่คุณเคยทำนี้ จะทำให้คุณถูกหวยรางวัลใหญ่ หรือ ได้ผัวรวยค่ะ คุณจะมีโอกาสได้เจอคนมีชื่อเสียง ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ คุณน่ะ ตัวคุณน่ะ มีโอกาสที่จะได้เจอคนดังๆโดยบังเอิญ เช่น ไปงานโอท็อป แล้วบังเอิญเจอคีนูรีฟ ไม่มาเมืองไทยหรอกมันติดโควิด คุณอาจจะไปเจอณเดชน์อ่ะคุณอาจจะไปเที่ยว คุณอาจจะ ไปซื้อของที่โลตัส แล้วบังเอิญไปเจอณเดชน์กับยาย่า <chuckles> อะไรแบบนี้ คือคุณมีดวงที่จะได้เจอคนมีชื่อเสียง เนื่องจากชาวราศีมังกรได้ไพ่ World of Fortune ขึ้นใบที่1 สิ่งนี้มันบอกชัดค่ะว่านี่คือกงล้อมหาสมบัติ การพลิกฟื้น ผีเสื้อ หนอนเป็นผีเสื้อ จากผีเสื้อก็ตายออกไข่ นั่นก็คือว่า ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย คุณมีดวงที่ เฮงเฮงเฮงมาก จะมีการพลิกฟื้นสิ่งที่เลวร้ายให้กลายเป็นดี จากที่ดีก็ดีขึ้น จากที่เลวร้าย ถ้าท่านกำลังเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ ท่านจะเจอหมอเก่งมารักษา และท่านจะหายป่วยแน่นอนค่ะ ถ้าท่านเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่นะ จะเจอหมอที่เก่งมากเลย เขาจะรักษาท่านจนแบบ หายเลย ไม่ใช่หายไปจากโลกนะคะ หายสิคะ เนี่ย จะได้ผัวรวย เขียนก่อน ได้หัวข้อคลิปแล้ว มังกรนะคะ เนี่ยนะคะ จะได้ผัวรวย จะได้เป็นซินเดอเรลล่า ทำบุญให้เทวดาประจำตัวบ้างนะ เพราะว่ามันมีไพ่6เหรียญขึ้น แล้วก็มีไพ่ แม่ทูลหัว แม่ซื้อ เขาเรียกแม่ซื้อ แม่ซื้อ แม่ทูลหัว ก็คือนางฟ้าประจำตัว เทวดาประจำตัว คุณ มีเทวดาประจำตัว เมื่อมีเทวดาประจำตัว คุณ อยากถูกหวย อยากรวย อยากให้การงานเนี่ย มันดีขึ้น อยากให้ปัญหาทางธุรกิจ อยากให้ปัญหาทางด้านการเงินคลี่คลาย อยากได้เงินก้อนโต อยากได้ผัว อยากรวย อยากได้เป็นคุณนาย ทำบุญให้เทวดาประจำตัวแล้วจะรวยค่ะ ชาวราศีมังกรนะคะ จดก่อน ทำบุญให้เทวดาประจำตัวแล้วจะรวย มีเกณฑ์ถูกหวยค่ะ คุณต้องทำบุญให้เทวดา ทำบุญให้เทวดาประจำตัว เทพประจำบารมีนะคะ เทวดาประจำตัว The Watcher ฉันจ้องเธอมาตั้งแต่เธอเกิด เหมือนกับว่าฉันตามดูแลเธอมาตั้งแต่เธอเกิดนะ เธออย่าลืมทำบุญให้ฉันนะ รู้ไหม เธอรู้ไหมว่าเธออ่ะเป็นแม่เสือสาว แล้วก็มีผู้ชายอ่ะอยากจะมาจับ สาวโสดหนุ่มโสด สาวโสดหนุ่มโสด คุณอาจจะไม่รู้ตัว หรือรู้ตัวอยู่แล้ว คุณอ่ะเสน่ห์แรงมาก มีคนอยากจะจับ เนี่ยน่ารักไหมมันเหมือนทำแบบ มันเป็นเสือนะแต่ เสือเนี่ยเขาจะเรียกว่า Big Cat เสือจะมีอีกชื่อหนึ่งนะฝรั่งเขาจะเรียก Big Cat เพราะอะไรมันเป็นแมวตัวโต Tiger ก็คือ Big Cat มันชอบอยู่ในกล่องมันชอบ ปีนต้นไม้ Tiger หรือ Big Cat เนี่ยมันชอบปีนต้นไม้มันชอบเข้าไปอยู่ในโพรงมันชอบเข้าไปนั่งในกล่อง นั่นก็คือว่าคุณอาจจะเชื่องเป็นแมวเลย คุณอาจจะถูกคนจับ มีผู้ชายมาจับ มีผู้หญิงมาชอบ มีเกณฑ์ที่ ซื้อบ้านสองหลังได้ไหมได้เช่นซื้อคอนโด ซื้อบ้านอะไรแบบเนี้ยคือคุณมีดวงชาวราศีมังกรเนี่ยมีดวงซื้อบ้านซื้อคอนโด มีดวงซื้อบ้านซื้อคอนโดนะหรือไม่ก็คุณอะมีบ้านสองหลัง <chuckles> ช่วงต้นเดือนอยู่กับเมียหลวง อยู่กับเมียหลวงอะ10 วัน ไปอยู่กับเมียน้อย20 วัน คือสงสารเมียหลวงอะให้เขาอยู่กับลูกให้เขาพักผ่อนเนี่ยคือคุณก็ไปอยู่กับเมียน้อยอะไรแบบเนี้ย คือชาวราศีมังกรมันเป็นอย่างนี้นั่นก็คือมีสองบ้านคือตัวคุณน่ะอาจจะมีเมียน้อยด้วยมีเมียหลวงด้วยก็ได้ถ้าเป็นผู้ชายอาจจะมีเมียน้อยเมียหลวงหรือถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะมี ผัวไทยผัวฝรั่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคุณอาจจะมีทั้งผัวไทยแล้วก็ผัวฝรั่งก็ได้นั่นก็คือคุณน่ะมีผัวสองคนหรือถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะมีเมียสองคนก็ได้เพราะว่าคนที่เข้ามาดูกองเนี้ยมันร้อยพ่อพันแม่บางคนก็ผัวสองคนบางคนก็มีบ้านสองหลังผู้ชายบางคนน่ะโสดค่ะตอนต้นเดือนทำงานอยู่ภูเก็ต พอ ปลายเดือนน่ะก็มาทำงานที่สงขลาอะไรแบบเนี้ยเป็นเซลล์ ต้นเดือนอยู่สงขลาปลายเดือนอยู่หาดใหญ่อะไรแบบเนี้ยก็ได้ มันก็จังหวัดเดียวกันนะสงขลาหาดใหญ่ก็คือเหมือนมีบ้านสองหลังอ่ะก็คือคุณอาจจะมีบ้านอยู่ทุ่งคุแล้วก็มีบ้านอยู่ บางกะปิอะไรแบบนี้ก็ได้ส่วนนี้คือเป็นตัวแทนราศีมังกรนะคะนี่คือแพะภูเขาและนี่ก็คือพญามังกรเวลามันโกรธสิ่งนี้มันสะท้อนอะไรสิ่งนี้มันสะท้อนว่า คุณมีอำนาจบารมีในตัวมากและคนทั่วไปสังเกตเห็นถึงความเกรี้ยวกราดและดุร้ายของคุณคุณเป็นคนที่มีบารมีในตัวความเกรี้ยวกราดความดุร้ายความมีบารมีมังกรมีบารมีในตัวมันพ่นไฟคนก็วิ่งหนีเลยมังกรมึงพ่นไฟโอ้นี่คือพญามังกรมันพ่นไฟแล้ว ความโดดเด่น ความเป็นมังกรในตัวของคุณน่ะมันจะแสดงออกมาให้คนรักคุณน่ะเห็น ความดุของคุณ <chuckles> นั่นน่ะ ความดุร้ายของคุณที่คุณมีมันจะแสดงให้คนรอบข้างเห็นหมดเลยความดุ พ่นไฟได้มันไม่ได้หมายความว่าคุณน่ะ ไปเผาบ้านใครมันไม่ได้หมายความว่าคุณดุมาก ไปดูดบุหรี่แล้วก็เอาไฟเขวี้ยงใส่ใครไม่ใช่นั่นแปลว่า บุคลิกที่โดดเด่นของคุณน่ะมันจะแสดงออกมาให้คนรอบข้างเห็นนะว่าคุณเนี่ยเป็นผู้ที่เกรี้ยวกราดและก็เป็นคนที่มีความอดทนขนาดไหนมังกรพญานาคแพะภูเขางูเห่างูจงอางอ่ะก็เป็นตัวแทนราศีมังกรหมดราศีมังกรคืองูซึ่งแบ่งเป็นมังกรหมดนั่นก็คือ ชาวราศีมังกรเนี่ยมีบุคลิกที่โดดเด่นมากนั่นคือแพะเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่ชอบปีนเขาและภูเขาก็เป็นที่สถิตของพระศิวะทำให้แพะถูกพราหมณ์อินเดียจับไปเชือดบูชายัญเพราะถือว่าแพะเป็นสัตว์ที่ใกล้พระเจ้าทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ย ชาวราศีมังกรเขาเปรียบเป็นแพะภูเขาก็เพราะว่าอะไรไม่ใช่เพราะว่าคนที่เกิดมาเป็นชาวราศีมังกรจะต้องถูกจับไปเชือดบูชายัญไม่ได้หมายความว่าคนที่เกิดราศีมังกรเนี่ยสมัยก่อนเขาจะเอาคนราศีมังกรไปเชือดคอบูชายัญนะมันไม่ใช่ <coughs> โอ๊ย <coughs> คือ สิ่งที่คุณเป็นน่ะ สิ่งที่คุณเป็นน่ะคนรอบข้างเขามองว่าคุณน่ะเหมือนตัวตลก แต่เขาโง่ จนมองไม่เห็นความสามารถที่คุณมี คุณมีความสามารถในตัวมาก คนน่ะเขาไม่เห็นตรงนี้ แต่คุณรู้ดี คุณรู้ดีว่าคุณน่ะ ไม่เหมือนคนอื่น แพะเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่มันปีนเขาได้ทุกครั้งทุกก้าวที่มันกระโดด มันกระโดดด้วยความชำนาญทุกแพะเนี่ยนะมันปีนเขาได้มัน เขาชันๆเนี่ยมันค่อยๆแก๊กแก๊กแก๊กมันเป็นสัตว์ที่กระโดดกระโดดกระโดดได้แม่น กีบเท้าของแพะเนี่ยกลีบเท้าของแพะมีความคมเหมือนมีดสามารถปึ๊ก ติดกับหินได้ สัตว์ชนิดอื่นน่ะจะอยู่ข้างใต้ใช่ไหมเวลาน้ำท่วมโลกก็ตายหมดแต่แพะเนี่ยรอดแน่นอนเพราะว่าแพะมันปีนเขาได้เวลาน้ำท่วมเนี่ยแพะก็ไปอยู่บนเขาได้นั่นก็คือแพะเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่วิเศษที่สุดบนโลกเพราะมันเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่มันปีนเขาเป็น ถ้าไม่นับนกนะเพราะนกเนี่ยมันบินของมันได้อยู่แล้ว แพะเนี่ย เป็นสัตว์ที่มนุษย์น่ะไม่เข้าใจมัน ทำไม มึงเป็นแพะมึงจะปีนขึ้นไปทำหาอะไรคือคนเลี้ยงคือคนอินเดียจะไม่ค่อยชอบเลี้ยงแพะนะเผลอไม่ได้เลย หายไปไหนแล้วแพะกูหายไปไหนโอ้ตายแล้วเผลอแป๊บเดียวแพะแม่งวิ่งขึ้นเขาละ พอแพะวิ่งขึ้นเขาเกิดอะไรขึ้นคนเลี้ยงตามไม่ได้ คือแพะเนี่ยคนอินเดียไม่ชอบเลี้ยงเพราะมันหนีขึ้นเขาตามยากมาก ตามไม่ได้ เพราะอะไร เพราะว่า เขาจะก้าวหน้ามากกว่าคนในรุ่น คนราศีมังกรเนี่ย ถ้าลองที่จะตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ เขาจะไม่หยุดง่ายๆ เขาจะทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะสำเร็จ เมื่อปีนเขาขึ้นไป กระโดดไปกระตึ้งตก เคยดูสารคดีมาแพ้เวลามันเก๊ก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 ตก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  ล่วง มันล่วงลงมานะ แล้วสักพักมันก็ปีนขึ้นไปต่ออีก พอมันขึ้นไปถึงจุดยอดเขานะ มันก็จะอยู่บนนั้นอ่ะประมาณ20นาทีนะ ก็ดูแบบ โอ้ happy โอ้ฟิน happy ฉันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ มันอยู่ในโครโมโซมอยู่ใน DNA ความทะเยอทะยาน ความพยายาม มีความ สามารถทำในสิ่งที่ชาวบ้านเขาทำไม่ได้ คุณทำได้ ราศีมังกรอ่ะ ให้หาเงิน100,000อ่ะทำง่าย แต่ถ้าเป็นเรื่องความรัก ทำงานเก่ง แต่ไม่เก่งเรื่องคู่ <laughs> ทำงานเก่งแต่จีบผู้หญิงไม่เป็น ทำงานเก่งแต่จีบผู้ชายไม่เป็นอะไรประมาณนี้ แต่สิ่งนี้มันก็ขึ้นมานะ ว่า คุณจะหาเงินได้ทั่วโลกค่ะ และนี่ก็คือความร่ำรวย มีบ้านสองหลัง มีเทวดาดูแล มีคนพยายามจะจับคุณ มีคนอยากได้คุณเป็นคู่ คุณเป็นคนที่มีความพยายามสามารถปีนขึ้นที่สูงได้ ในบางครั้งคุณก็เกรี้ยวกราดและดุร้าย คุณเป็นคนชอบทำบุญนะ เป็นคนชอบทำบุญ และ ตัวคุณเป็นคนรักความยุติธรรมค่ะ ถ้าคุณเป็นทำงานเป็นนักบัญชี เป็นทนายความ เป็นสถาปนิกเนี่ย งานจะเข้ามาเยอะ เพราะไพ่ใบนี้จะเป็นตัวแทนอาชีพ สถาปนิก นักบัญชี ทนายความนะคะ ถูกบล็อกเฟซ ถูกบล็อกไลน์ค่ะ ถูกบล็อกเฟซ ถูกบล็อกไลน์ ร้องไห้ อะไรแบบนี้ ถูกบล็อกเฟซ ถูกบล็อกไลน์ เขาเรียกกินแห้ว เป็นคนที่มีสติปัญญานกคู่ก็เป็นตัวแทนเทพแห่งสติปัญญานะคะ นกคู่คือตัวแทนเทพแห่งสติปัญญา เป็นผู้ที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด และคุณน่ะจะได้เพื่อน คุณจะมีเพื่อนนะ อันนี้คือไพ่ planning การวางแผนร้าย อ่ะไม่ใช่ คือ คุณน่ะในช่วงเดือนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย จะมีการวางแผนบางอย่างขึ้น มีการ planning แผนบางอย่างขึ้น ซึ่งเป็นแผนที่เกี่ยวกับ การหาเงิน การเรียนต่อ ไพ่ใบนี้จะเกี่ยวกับการเรียนต่อ การหาเงิน เป็นไพ่ที่หมายถึงการทวีคูณการทวีคูณ สอง อันนี้คือไพ่คือจะเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับต่างประเทศ การทำงานต่างประเทศ การหาเงินในต่างประเทศ การขายของนำเข้า การขายสินค้านำเข้าจากต่างประเทศก็ได้ การขายสินค้าที่ ทางเน็ตก็ได้นะการขายของออนไลน์การขายของออนไลน์ได้ไหมได้การขายของออนไลน์การขายของนำเข้าการส่งสินค้าจากไทยไปขายเมืองนอกการนำสินค้าจากจีนมาขายในไทยการเรียนต่อต่างประเทศ การเรียนต่อ ปริญญาโทการเรียนต่อปริญญาเอกหรือการไปต่างประเทศนี่คือสิ่งที่คุณเป็นคุณสนใจเรื่องงานมากกว่าเรื่องผู้หญิงคุณสนใจเรื่องเงินมากกว่าเรื่องผู้ชายแต่สิ่งที่คุณเป็นเนี่ยมันก็ทำให้คนอะพยายามจะจับคุณมีคนอยากได้คุณเป็นแฟนเขาก็พยายามที่แบบจะจับคุณให้ได้อะคุณเหมือนแมวในบางครั้งแต่จริงๆอะเขาคิดผิดคือคุณอะเป็นเสือ คุณไม่ใช่แมวคุณเป็นเสือ คุณเป็นมังกรคุณเป็นแพะภูเขา แพะภูเขาคือทะเยอทะยานไงถ้าไม่ถึงจุดสุดยอดกูไม่หยุดปีนแพะมันเป็นอย่างนี้มันแพะเนี่ยปีนปีนแล้วก็ร่วงปีนปีนก็ร่วงมันก็ต้องปีนจนกว่ามันจะขึ้นที่สูงอ่ะพอมันชำนาญแล้วเนี่ยรอบแรกเนี่ยปีนร่วงปีนร่วงแต่พอมารอบ3รอบ4เนี่ยแป๊ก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 แป๊บเดียวขึ้นไปบนเขาละปีนเก่งมากกว่านักปีนเขาอีก คุณอ่ะเป็นเสือคุณไม่ใช่แมว จะมีคนอ่ะมาจีบคุณเพราะเขาอยากได้คุณไปเป็นคู่ค่ะนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ชาว ราศีมังกรระวังเนื้อระวังตัวนะคะอย่าไปโดนคนเลวๆมันจับอย่าไปเจอพวกเฒ่าหัวงู <laughs> พวกคนไม่ดีมันมาจับนะคะหรือผู้ชายที่จะเข้ามาปอกลอกผู้หญิงที่มาจับคุณเพราะอยากจะปอกลอกเงินทองของคุณคุณก็ต้องระวังด้วยเพราะว่ามีคนอยากจะจับคุณค่ะนี่คือสิ่งที่ไพ่มันเตือนนะคะครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้านะคะ ครูบาอาจารย์ทางยิปซีนะคะ ต้นตำรับ ครูสไลดาค่ะ คนที่คิดค้นไพ่ยิปซีคนแรกก็คืออาจารย์สไลดาค่ะสไลดา เมื่อ 2,000 ปีที่แล้วก็ครูบาอาจารย์ก็จะช่วยให้หมอดูเนี่ยทายแม่นนะคะเพราะว่าเวลาเอ๋ดูดวงแล้วเอ๋ได้เงินค่าครูมาเนี่ยเอ๋ก็จะแบ่งทำบุญด้วยส่วนหนึ่งให้ครูบาอาจารย์ทางยิปซีทางโหราศาสตร์อะไรแบบเนี้ยเพื่อให้เราดูแม่นนะคะก็คลิปนี้ก็ขอให้ชาวราศีมังกรโชคดีค่ะ